ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ แนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex for you dot com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมี PROMOTION ประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เจ เจ Go Signal สอง นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ
วิกฤตการเงินของโลกรอบนี้กระทบธนาคารญี่ปุ่นมากกว่าจีนนะครับเหตุถือพันธบัตรเอาไว้มากสำนักข่าวนิเคอิเอเชียรายงานว่าความระส่ำระสายในตลาดการเงินโลกในระยะหลังนี้ส่งผลกระทบต่อธนาคารในญี่ปุ่นมากกว่าจีนโดยธนาคารชั้นนำสามแห่งของญี่ปุ่นสูญเสียมูลค่าตลาดกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ธนาคารของรัฐขนาดใหญ่สี่แห่งของจีนมีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ในตลาดหุ้นฮ่องกงและก็เซี่ยงไฮ้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังการล่มสลายของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์แบงก์ในสหรัฐเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดวิกฤตการณ์ทางธนาคารซึ่งในที่สุดแล้วทำให้ธนาคาร ยู บี เอส ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตกลงเข้าซื้อกิจการของธนาคารเครดิตสวิสในราคา สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์ก่อนเปิดตลาดเอเชียในวันที่ผ่านมาครับ ธนาคารนิเคอิเอเชียคำนวณโดยรวมแล้วว่าธนาคารชั้นนำของเอเชีย สี่สิบ แห่งใน สิบเอ็ด ตลาดสูญเสียมูลค่าไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยธนาคารสามอันดับแรกของญี่ปุ่นได้แก่ Mitsubishi ยู เอฟ เจ Financial Group ซูมิโตโม มิตซุย ไฟแนนเชียลกรุ๊ป แล้วก็มิซูโฮะ ไฟแนนเชียลกรุ๊ป ราคาหุ้นเนี่ยร่วงไปประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็สูญเสียมูลค่าตลาดไป สองจุดหก ล้านล้านเยน หรือคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ สองจุดศูนย์สองเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ ธนาคารในญี่ปุ่นได้รับผลกระทบหนัก เพราะว่าธนาคารเหล่านี้ได้ซื้อพันธบัตรไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อเกิดวิกฤตการณ์การเงินปรับตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยจึงทำให้พันธบัตรเหล่านี้มีมูลค่าที่ลดลง ส่วนสาเหตุที่ธนาคารในญี่ปุ่นถือพันธบัตรมากก็เนื่องจากญี่ปุ่นแทบจะไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมานานหลายทศวรรษ ทำให้โอกาสในการปล่อยสินเชื่อลดลง และธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการอัดฉีดสภาพคล่องแทน ในทางกลับกันนะครับธนาคารจีนกลับมีการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น เนื่องจากได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แม้ว่าการถือครองพันธบัตรก็จะยังมีด้วยแต่ถ้าแต่ธนาคารจีนเองเนี่ยก็ยังได้รับอานิสงส์นะครับจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายของจีนที่ลดลงทำให้ไม่โดนผลกระทบหนักแบบญี่ปุ่น โดยธนาคารของรัฐขนาดใหญ่ สี่ แห่งของจีน ได้แก่ธนาคาร ไอ ซี บี ซี Bank of China และก็ธนาคาร China Construction รวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งประเทศจีน ราคาหุ้นเนี่ยต่างก็เพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ